เออ เขียว
ตรงนี้บ่ได้เป็นบุคคลสำคัญนะครับบ่ได้เป็นแกนนำในการกดดันบ่เป็นม็อบ นี่เป็นการ มาเสนออยากมาเสนอว่า มันมีคนนะครับที่มุมมองที่แตกต่างกันไปบ้างกับบ่เป็นอย่างแนวความคิด พวกผมก็ยินดี แต่ผมจะกลับไปสู่ชุมชนว่าผมได้ทำหน้าที่แทนพวกท่านแล้ว ขอบคุณครับมีส่ำนี้ครับมีท่านใดที่สอบถามผมยังบ่ครับ
ยังวันที่
อ่ะโอเค อ่ะอันนี้นี่รับต้นนี่
เมื่อเขาจัดเวทีเขาประชาสัมพันธ์ไปแล้วเป็นยังต้อง เป็นจั่งซั้น
ครับ
พวกผมจะรู้จักว่าเจ้าสิสร้างมื้อใดเจ้า
ที่ท่านเข้ามามื้อนี้วัตถุประสงค์หลักๆก็คืออยากให้มีการดำเนินการต่อ ผมก็ขอนำเรียนข้อมูลให้ฟังว่า กลุ่มก่อนที่เขาเข้ามากลุ่มคัดค้านที่เขามาวันที่11เนี่ย เพียงแต่ว่าเขามา แจ้งประสงค์วัตถุประสงค์ว่า เขาย่านบ่ได้รับความเป็นธรรมเนื่องจากว่าเขาไปจัดวันที่18นี่จัดอยู่ในที่ของ โรงงานน้ำตาลเองนะครับของผู้ประกอบการเอง เขาบ่ย่านรับความเป็นธรรม จังหวัดเนี่ยก็บ่ได้ห้ามบ่ได้ว่าให้ยกเลิกหรือบ่ได้ว่าให้หยังแต่ว่าให้ข้อมูลไปว่าหนึ่งเนี่ยการจัดวันที่18เนี่ย นะครับเป็นการจัดอยู่ในพื้นที่ของเอกชนซึ่งเป็นของ เจ้าของโรงงานน้ำตาลนั่นแหละสิมาสร้างนี่แหละ เป็นไปได้บ่กลุ่มเรียกร้องเนี่ยเขาต้องการเรียกร้องว่า ให้ออกมาจัดอยู่ทางนอก นะจังหวัดก็เลยมีหนังสือแจ้งไปเพียงเท่านี้ว่าหนึ่งเขาย่านบ่ได้รับความเป็นธรรม บ่ได้รับความเป็นธรรมหมายความว่า จัดอยู่ในที่เขาเนี่ยกลุ่มที่ไปคัดค้านเนี่ยเกิดเขาไปคัดค้านไปโวยไปไหว้เนี่ยเดี๋ยว สิบอกว่าเป็นการบุกรุกที่เขาอีกเขาว่าอย่างสั้น ท่านสิเลื่อนบ่เลื่อนเนี่ยคันท่านหาพื้นที่บ่ท่านก็ควรเลื่อนคันท่านบอกว่ายืนยันว่าสิจัดอยู่หม่องเก่าจังหวัดก็บ่ได้ห้ามบ่ได้สงวนไว้เพียงแต่ว่าให้ขอเสนอแนะไปว่า ให้มาจัดในพื้นที่สาธารณะ คันยังจะหาพื้นที่สาธารณะบ่ได้ก็ควรเลื่อนออกไปแค่นั้นเอง คันทางพี่น้องต้องการอยากให้จัดอยู่นี่ก็ขึ้นอยู่กับทางผู้ประกอบการ คันเพิ่นยืนยันว่าสิเลื่อนก็ขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการสิจัดก็ขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการว่าสิจัดไส
ควรขอบคุณเจ้าหน้าที่ ด้านอสขอบคุณเจ้าหน้าที่ของจังหวัดของเฮานี่แหละทุกท่านนะครับที่ ให้อำนวยความสะดวกให้พวกผม ทุกว่าได้พวกผมไปสิขออนุญาตกลับบ้าน
โอเค
เอาสำเนาหนังสือไป
ครับ
พ่อลูกหลานได้ทำงานแหน่
พี่พอ เดี๋ยวหาหนังสือกันเด้อ
บ่ได้ไปกรุงเทพกรุงไทยแหน่ติล่ะ
เดี๋ยวน้องมันไปโรงรับอยู่
มายื่นหนังสือเพื่อให้เปิดเวที คอของโรงงานน้ำตาลวันที่ 18 กรกฎาคมครับ 2566 ที่ตำบลโนนสวรรค์
มากันประมาณกี่คนครับวันนี้
มาประมาณ 105 คนครับ มันเป็นอย่างนี้มันมีสองฝ่าย อีกฝ่ายหนึ่งครั้งวันที่ 11 มันมีกลุ่มหนึ่งคนฮักแพงทุ่งกุลา เขามายื่นให้เลื่อนเวทีค.2 ออกไป ซึ่งทางโรงงานน้ำตาลสมานฉันท์กับใหญ่นี่ เขาได้ประชาสัมพันธ์มีแผ่นป้ายมีแผ่นพับมีหนังสือแจ้งสู่ชุมชนทุกชุมชน ที่เขาอยู่ใกล้ พื้นที่ไข่แดง พื้นที่รอบข้างที่จะเกิดผลกระทบ ไปหมดแล้ว ที่พวกผมมาวันนี้ก็คือ ที่มายื่นหนังสือนี่บอกว่าพวกผม ไม่ใช่ มีส่วนใดส่วนหนึ่งกับกลุ่มคนฮักแพงทุ่งกุลาแม้แต่คนเดียว พวกผมเองเป็นคนในพื้นที่จริงๆไม่ใช่เป็นคนมาจากที่อื่นแล้วบอกว่าฮักทุ่งกุลา คนที่รักทุ่งกุลานี่มีนากี่งานอยู่ตรงนั้น ถามว่าผมนี่ มีอยู่ 4-5 ไร่นี่แหละเจ้าของครัวลูกตัวจริงครับ
ผลประโยชน์กับเราที่เราจะได้รับ
เราต้องการหรือไม่ต้องการนี่
ตรงนั้นนะครับ ถ้าโรงงานน้ำตาลนี่เฉพาะตัวผมนะ ผมจะไปคุยแทนคนอื่นก็ไม่ใช่นะถามผมความรู้สึกของผมนะ ถ้าโรงงานอุตสาหกรรมไม่ว่าแต่โรงงานน้ำตาลหรืออย่างอื่นก็ช่าง ถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดเศรษฐกิจ คนมาโรงงานมา เงินมันอยู่กับคน ลูกหลานพวกผมอยู่ตรงนั้นก็ต้องมีงานไม่ต้องไปกรุงเทพ ไม่ต้องไปนิคมอุตสาหกรรมชลบุรี ตรงนี้มีงานรองรับได้ คนเป็นพัน โอกาสลูกหลานจะกลับมาอยู่บ้านตัวเอง รายได้ในตรงนั้นผมมั่นใจผมเชื่อว่า เศรษฐกิจต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ